บิ๊กซีช้อปปิ้งออนไลน์
สวัสดีค่ะ พบกับ IT 24 ชั่วโมง เพื่อรู้ทันเทคโนโลยีเตรียมพร้อมก้าวสู่สากลกันค่ะ ในวันนี้ขอพูดถึงงานใหญ่ในวงการ IT ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มีการเปิดตัวสิ่งใหม่ๆ ที่เราจะได้ใช้กันในไม่ช้านี้ นั่นก็คืองาน Google I/O ค่ะ งานสำหรับนักพัฒนาของค่าย Google ที่ก็คล้ายๆกับงาน WWDC สำหรับนักพัฒนาของค่าย Apple ที่ก็เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ งานนี้ถึงแม้ว่าเขาจะจัดกันที่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าคนไทยก็ติดตามการถ่ายทอดสดกันได้ผ่านทาง YouTube ค่ะ ในงานเนี่ยมีการเผยโฉม Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Android Jelly Bean ที่มาพร้อมความสามารถใหม่ เช่นใช้เสียงพูดเพื่อพิมพ์ข้อความได้ และมีระบบ Voice Search เป็นต้น คาดกันว่าจะอัปเกรดได้ก็เดือนนี้แหละนะคะ กรกฎาคม และในงานยังมีการเปิดตัวแท็บเล็ตแรกของ Google อย่าง Nexus 7 โดยจะขายผ่านทาง Google Play แต่ในไทยคงต้องรอกันไปก่อนนะคะ นอกจากนี้ยังเปิดตัว Nexus Q ค่ะ เครื่องเล่นมัลติมีเดียลูกกลมๆ บนระบบปฏิบัติการ Android ใช้ดูหนังฟังเพลงจาก Google Play ได้ รูปแบบการทำงานก็คล้ายๆกับ AirPlay ของ Apple ค่ะ แต่ที่น่าจะเรียกเสียงฮือฮาเป็นพิเศษเนี่ยก็คงจะเป็นการเปิดตัวแว่นไฮเทค Google Glass นะคะที่ทำให้คนดูเนี่ยตื่นเต้นไปกับการถ่ายทอดสดแบบดิ่งพสุธา สัมผัสความรู้สึกจากฟากฟ้าของการกระโดดร่มลงมาจากเครื่องบิน เช่นเดียวกับที่ตาของพลร่มมองเห็นผ่านทาง Google Hangout ด้วยแว่น Google Glass ค่ะสำหรับโปรเจกต์ Google Glass นี้นะคะ มีคอนเซปต์ที่จะสร้างเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้ในเวลาที่ต้องการ และไม่เข้ามาจุ้นจ้านในเวลาที่ไม่อยากได้ค่ะ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถแบ่งปันโลกของตัวเองในมุมมองของผู้สวมใส่กับผู้อื่นได้ และสามารถแสดงข้อมูลต่างๆ มาช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันให้ผู้สวมใส่ในแบบ AR หรือว่า Augmented Reality เช่น ข้อมูลเส้นทาง อากาศ ระบุตำแหน่งบุคคลที่อยู่ใกล้ๆ สั่งการได้ด้วยเสียงและลักษณะการเคลื่อนไหวของศีรษะ แต่ว่าฟังก์ชันการทำงานที่เราได้เห็นกันแล้วว่าทำได้ จากภาพที่เคยเปิดเผยออกมานะคะ ก็คือการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอจากมุมมองของผู้สวมใส่ เห็นอะไรก็สั่งให้ capture ภาพได้ บันทึกเป็นวิดีโอได้เลยจากแว่นนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้สื่อสารกันด้วยภาพและเสียงผ่านทาง Google Hangout ได้ โดยอีกฝั่งที่คุยกับเราก็จะเห็นภาพเหมือนที่สายตาของผู้สวมแว่นนี้เห็นละค่ะ แต่ตอนนี้แว่นดังกล่าวนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ยังเปิดรับ feedback จากนักพัฒนากันอีกมาก เบื้องต้นเนี่ยเขาเปิดให้นักพัฒนาที่อเมริกาสั่งจองแว่นได้ก่อนค่ะ แต่กว่าจะส่งให้ได้เนี่ยก็คงจะราวต้นปี 2013 แล้วนะคะ เห็นโครงการนี้แล้วก็ทำให้คิดนะคะว่า wearable computer หรือว่าคอมพิวเตอร์เล็ก ๆ ที่เราสามารถสวมใส่กับร่างกายของเราได้ แล้วก็มีจอแสดงผลที่ติดอยู่กับลูกตาของเราเนี่ยนะคะ เหมือนกับในหนังไซไฟหรือว่าในการ์ตูนแว่นเบจิต้าเนี่ยค่ะ ก็ใกล้ตัวเรามากขึ้น แล้วก็น่าจะได้ใช้แพร่หลายกันในไม่ช้านี้นะคะ รายละเอียดที่เรากล่าวไปวันนี้ก็ติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ สวัสดีค่ะ